สวัสดีค่ะร้านชานมหวานยินดีให้บริการค่ะ
สวัสดี
เต็มที่โน้ตบุ๊กเลยเต็มที่เออ
ลูกค้ามากี่ท่านคะ
มาคนเดียวค่ะ
นี่เมนูนะคะ
มีอะไรเป็น signature ของร้านไหมคะ
ก็จะมีชามะนาวนะคะ แล้วก็เค้กฝอยทองค่ะ
อ๋อ มีแค่นี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ถามแน่ว่าเห็ดฝอยทองคืออย่างผู้ของใจเห็ดฝอยทองคืออย่าง
เค้กฝอยทอง
อะไรเห็ดฝอยทองเป็นเมนูยังไงอะไรเอา
เค้ก
เค้กค่ะ
ฮะ
เค้กอันเอาปากกา
เค้ก
โอเคฝอยทอง
เค้กฝอยทองอาจารย์
อ๋อนี่เป็นร้านอ่ะเบเกอรี่เหรอคะ
ร้านชานม
อ๋อขนมใช่ไหมโอ้ตกใจ
ลูกค้ารับเป็นอะไรดีคะ
เอาเป็นชามะนาวค่ะ
โอเคค่ะชามะนาวหนึ่ง
แล้วก็ชาเย็นหวานน้อยนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วก็คาปูชิโน่ค่ะ
แจกคนเดียวสาม
เอาแต่น้ำ
ก็ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนค่ะ เอาเป็นลาเต้ค่ะลาเต้ดีกว่าขอขมๆนะคะ
โอเคค่ะ
คนนู้นกินน้ำคนนู้นกินน้ำ
เอ่อเค้กฝอยทองค่ะ
ฝอยทองหนึ่ง
แล้วก็ขนมปังปิ้งหนึ่งค่ะ
อ่าชามะนาวลูกค้ารับเป็นปั่นหรือเย็นดีคะ
เอาเป็นเย็นค่ะ
แล้วชาเขียวล่ะคะ
ปั่นค่ะ
แล้วลาเต้รับเป็นเย็นหรือร้อนคะ
เอาเป็นเย็นค่ะ
โอเคค่ะรับแค่นี้ใช่ไหมคะ
คนเดียวสามแก้ว
ลูกค้ารับอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่ค่ะ
ลูกค้าอะไรก็ว่า
เร็วๆนะคะพอดีว่าร้อนนะคะ
รอสักครู่นะคะ
อะไรสับๆนะเมื่อกี้
เอาปัญหาอย่าพูดในปัญหาปัญหา
แป๊บนึงค่ะ
พอดีในน้ำมีแมงสาบอะไรอย่างเงี้ย
อาติอาติ
วายพูดในพูด
ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ มีชามะนาวค่ะ ลาเต้
ชาเย็น
อะไรวะ
ชาเย็นหนึ่ง เดี๋ยวเค้กมาสักครู่นะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะชาเย็นมีด้วยเหรอ
ไม่ใช่เขียวเลยเหรอ
กาแฟไม่ใช่เหรอสุดท้าย
ชาเขียวชาเขียว
ชาเย็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ชาเย็น
เออ
ชาเย็น
อ่ะไปไปต่อเดี๋ยวก็จะรู้สม
ไม่มีหลอดเหรอคะ
สมมุติค่ะสมมุติโดดไปค่ะ
อ่ะทำไมมันเปรี้ยวจังเลย อะไรเนี่ย
เดี๋ยว เสิร์ฟเค้กก่อน
ว่าตีเอาว่าจะเด็กกินอยู่อยู่นี่
อันนี้เค้กนะคะ เค้กฝอยทองแล้วก็ขนมปังปิ้งหนึ่งค่ะ
ได้รับเมนูครบหรือยัง
โอเค
นั่นในร้อน อย่างนี้มันเค้กไม่ใช่
อ่ะน้ำน้ำทำไมมันเปรี้ยวจังเลยเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ
คะมีปัญหาอะไรคะ อ่าลูกค้าต้องการเปลี่ยนใหม่ไหมคะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเอาอันนี้แหละอะ
เปลี่ยนเป็นเมื่อกี้
อ่ะอันนี้ลาเต้เหรอเนี่ยทำไมมันร้อนอย่างนี้
เวอร์
ฉันสั่งเย็นไม่ใช่เหรอ
เกิดปัญหาอะไรขึ้นคะ
มันเป็นเย็นฉันสั่งร้อน
อ๋อ งั้นเดี๋ยวทางเราไปเปลี่ยนให้นะคะ
โอเคเร็วๆนะฉันหิวอยู่อีก
โอเคค่ะรอแป๊บนึงค่ะ
พวกนั้นร้อนฟังเย็น
นี่ค่ะ ขออภัยนะคะ
ให้อร่อยค่ะ
ค่ะ
มีปัญหา
อะไรเนี่ย นมเย็นเหรอ ฉันสั่งหวานๆไม่ใช่เหรอ
เกิดปัญหาอะไรขึ้นอีกคะ
มันจืดเกินไป ฉันไม่กิน
ลูกค้าสั่งหวานน้อยนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทานให้อร่อยนะคะ
อ่ะขนมปังทำไมมันแข็งอย่างนี้ฮะ ไปเปลี่ยนมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ฉันไม่กิน
ต้องเอิญเขา
เออเอาน้องนะขนมปังนะมันแข็งพี่กินไม่ได้พี่ใส่ฟันปลอมอยู่
โอเคค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะ
เร็วๆนะพี่หิว
นี่ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะอร่อยละ
อะไรเนี่ย น้องมาดูนี่สิ อะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เกิดปัญหาอะไรขึ้นคะ
มันคือเส้นผมเนี่ย ให้พี่กินได้ยังไงแบบเนี้ยน่ะ
ลูกค้าจะเปลี่ยนใหม่หรือว่าไม่เอาเลยคะ
พี่ไม่เอาแล้วไม่เอาเลย
โอเคค่ะ
พี่ไม่พอใจแล้วคิดตังค์นี้ตังค์เลยคิดตังค์ที่พี่กินแล้ว
มีปัญหาอะไรอีกไหมคะ โอเคค่ะรอสักครู่นะคะ
ลูกค้าเรื่องมานี่กูตบตาย
อะไรก็ไม่รู้ร้านนี้
ค่ะ ขออนุญาตคิดตังค์นะคะ ชามะนาวเย็นหนึ่งนะคะ ชาเขียวหวานน้อยปั่นหนึ่ง แล้วก็ลาเต้เย็นหนึ่งนะคะ เค้กฝอยทองหนึ่ง ขนมปังปิ้งหนึ่งรวมทั้งหมดเป็นสองร้อยสี่บาทค่ะ
โอนได้ไหม
โอนได้ค่ะ
โอเค ถ้างั้นก็โอน
สแกนเลยค่ะ
เขาหรือยัง
เข้าแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ เชิญค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกค้าบ่พอใจ.